สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของศิลปิน K-pop ที่ดังระดับโลก แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยมาก ๆ เลยนะคะ ลิซ่า BLACKPINK ค่ะ
สวัสดีครับ คือข้อมูลที่เรามีนี่ โอ้โห ครอบคลุมมากจริง ๆ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยการฝึกสถิติต่าง
ใช่ใช่ อิทธิพลทางวัฒนธรรมก็เยอะมาก วันนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้เธอมาถึงจุดนี้ได้
ๆ ครับ เป้าหมายเราคือกลั่นกรองข้อมูลทั้งหมดให้เห็นภาพเส้นทางที่ไม่ธรรมดาของลิซ่ากันครับ
งั้นเริ่มที่จุดกำเนิดก่อนเลย ลิซ่า หรือชื่อเดิม ปราณปริยามโนบาล คือเป็นเด็กสาวจากบุรีรัมย์
ใช่ครับ แล้วก็มี passion เรื่องเต้นมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะ
ตั้งแต่ สี่ ขวบ แล้วก็เคยอยู่ทีมวีซาคูด้วยใช่ไหมคะ ที่มีแบมแบม จี โอ ที เซเว่น
ใช่ใช่ทีมเดียวกันเลย จุดเปลี่ยนจริง ๆ ก็คือตอนออดิชั่นกับ วาย จี Entertainment ปี สองพันสิบ
แล้วได้ด้วย
ครับ แล้วก็ได้เป็นศิลปินฝึกหัดชาวต่างชาติคนแรกของค่ายเลยนะ ต้องย้ายไปเกาหลีปี สองพันสิบเอ็ด ฝึกหนัก เอ่อ หก ปีเต็ม
โหหกปีนานมากนะคะ ไหนจะเรื่องภาษาการปรับตัวแรงกดดันอีก
ๆ ครับ ตรงนี้แสดงให้เห็นความมุ่งมั่นมาก ๆ ตั้งแต่แรกเลย
ความทุ่มเทนี้แหละที่ทำให้เธอได้เดบิวต์สิงหาคม สองพันสิบหก กับ BLACKPINK ซึ่งก็คือ ปังเลย
ปังทันทีเลยครับ เพลง Whistle Boombayah นี่คือติดชาร์ตเร็วมาก
แล้วลิซ่าในฐานะ main dance แรปเปอร์นำก็เป็นที่จับตามองสุด
ใช่ครับ โดยเฉพาะการเป็น member คนไทยคนแรกของ วาย จี ที่เก่งขนาดนี้ คือขนาดคลิปซ้อมเต้นเพลง Bitch Better Have My Money ก่อนเดบิวต์อะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ที่คนถามหาเยอะ ๆ ว่าเด็กผมบลอนด์คนนั้นคือใคร
นั่นแหละครับ คือไวรัลตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์เลย เห็นแววมาแต่ไกล
แล้วพอประสบความสำเร็จกับวงมาก ๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ถึงเวลาโซโล่เดี่ยวอัลบั้มลาลิสะ
ครับ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งอันนี้ก็สร้างสถิติอีกแล้ว
ยอดพรีออเดอร์ตอนนั้นแบบทะลุ เจ็ดแสน ชุดเลย สูงสุดของศิลปินเดี่ยว K-POP ตอนนั้นเลยนะ
ใช่ครับ และยอดขายสัปดาห์แรกในเกาหลีก็ เจ็ดแสนสามหมื่น กว่าชุด ทำลายสถิติไปอีก
แล้ว เอ็ม วี ลาลิซ่านี่ก็โหดมาก ยอดวิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกบน YouTube สูงสุดของศิลปินเดี่ยวเลย เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านวิว
แซง Taylor Swift ไปเลยครับตอนนั้น
แต่ที่พีคกว่าคือเพลง B-side อย่าง Money กลายเป็นไวรัลหนักมาก
จริงครับ อันนี้น่าสนใจมาก Money ไม่ใช่เพลง title แต่ดังระเบิดไปทั่วโลกเลย อาจจะเพราะพลังของดิจิทัลด้วย
อืมอืมแล้วก็ติดชาร์ตใหญ่ ๆ ทั้ง Billboard Hot หนึ่งร้อย ที่อเมริกา ทั้ง ยู เค Singles Chart ที่อังกฤษ
ใช่ครับ สร้างสถิติเป็นเพลงศิลปินหญิงเดี่ยว K-POP ที่อยู่บนชาร์ตนานสุดนะตอนนั้นด้วย แล้วก็เป็นเพลงแรกของศิลปินเดี่ยว K-POP เลยนะ ที่ยอดสตรีม Spotify ทะลุพันล้านครั้ง
สุดยอดมาก แล้วความสำเร็จนี้ก็ส่งให้เธอคว้ารางวัลใหญ่ระดับโลกเลยทั้ง วี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ ปี สองพันยี่สิบสอง
เป็นศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรกเลยครับที่ทำได้ทั้งสองเวที ประวัติศาสตร์จริง
ทีนี้พอหมดสัญญาส่วนตัวกับ วาย จี ก็มีก้าวใหม่ที่ใหญ่มาก
ๆ ครับ กุมภาพันธ์ สองพัน ยี่สิบสี่ ก็เปิดตัว Loud บริษัทของตัวเองเลย
ว้าว เป็น ซี อี โอ แล้ว
ครับ แล้วก็ตามมาด้วยการจับมือกับ อาร์ ซี เอ Records ค่ายเพลงระดับโลก
แล้วที่สำคัญคือเธอเป็นเจ้าของ master เพลงเองทั้งหมดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จุดนี้สำคัญมาก สะท้อนว่าศิลปินยุคนี้มีอำนาจในการควบคุมผลงานตัวเองมากขึ้น
แล้วเพลงแรกภายใต้สังกัดใหม่ Rockstar ที่ออกมามิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ก็
ก็ปังอีกตามเคยครับ ขึ้นอันดับ หนึ่ง Billboard Global ที่ไม่รวมอเมริกา แล้วก็เข้า Hot ร้อย ที่อันดับ เจ็ดสิบ อันนี้คืออันดับสูงสุดของเธอในฐานะศิลปินเดี่ยวบนชาร์ตนี้เลย
แล้วก็มีเพลง New Woman ที่ทำกับโรซาเลียอีก ทำให้ตอนนี้ลิซ่าเป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop ที่มีเพลงติด Hot ร้อย เยอะสุดเลย สี่ เพลง
ใช่ครับ แล้วอัลบั้มเดี่ยวชุดแรก Alter Ego ที่ออกกุมภาสองพันยี่สิบห้า ก็เปิดตัวสวย ๆ เลย อันดับ เจ็ด บน Billboard สองร้อย
ไม่ใช่แค่เพลงนะ การแสดงก็มา
ครับ เดบิวต์ในซีรีส์ เอช บี โอ ดังเลย The White Lotus Season สาม
แล้วก็ขึ้นโชว์เดี่ยวเวทีใหญ่ ๆ อย่าง Coachella ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็งาน วี เอ็ม เอ ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย
ซึ่งเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรกเลยนะ ที่ได้แสดงบนเวที วี เอ็ม เอ
โอ้
แล้วก็ได้รางวัล วี เอ็ม เอ Best K-pop ครั้งที่ สอง จากเพลง Rockstar ไปอีกล่าสุดก็เห็นว่า Sony Music Vision กำลังจะทำสารคดีเกี่ยวกับเส้นทางศิลปินเดี่ยวของเธอด้วย น่าติดตามมาก ๆ ครับ
ถ้าพูดถึงอิทธิพล อันนี้ก็คือยืนหนึ่งเหมือนกันนะคะ Instagram นี่คือที่สุดของ K-pop และทะลุร้อยล้าน follower
ใช่ครับ แล้วก็ได้บันทึกใน Guinness World Records หลายรายการเลย ทั้ง ไอ จี YouTube Spotify TikTok
โห ครบทุกแพลตฟอร์ม
แล้วไม่ใช่แค่ออนไลน์นะครับ ด้านวัฒนธรรมนี่ก็ชัดเจนมาก รัฐบาลไทยก็ชื่นชมเรื่องการนำเสนอวัฒนธรรมไทยใน เอ็ม วี ลาไลซ่า
ใช่ใช่ได้รับรางวัลวัฒนคุณาธรจากกระทรวงวัฒนธรรมด้วย
ครับ แล้วก็เป็น global ambassador ให้แบรนด์ดังระดับโลก Celine BVLGI อีก แฟชั่นไอคอนตัวจริง
ไหนจะความสามารถด้านภาษาอีก พูดได้ทั้งหลายภาษา ไทย เกาหลี อังกฤษ ญี่ปุ่น จีนนิดหน่อย
ครับ แล้วก็ทัศนคติบวกๆ ที่ทำให้ได้ฉายา Happy Virus อีก
แล้วก็ยังไม่ลืมตอบแทนสังคมด้วยนะ มีโครงการช่วยเรื่องการศึกษาที่บุรีรัมย์บ้านเกิด แล้วก็ไปร่วมงาน Global Citizen Festival ด้วย
สรุปได้เลยครับว่าเส้นทางของลิซ่าเนี่ย มันคือส่วนผสมของพรสวรรค์ ความมุ่งมั่นแบบสุดๆ แล้วก็ความสามารถในการทำลายสถิติ สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ตลอดเวลาจริง
ทั้งตอนอยู่ในวงแล้วก็ตอนเป็นศิลปินเดี่ยวเลยนะคะ ความสำเร็จนี้มันมาจากหลายอย่างจริง ๆ ทั้งความสามารถ ความอดทน การปรับตัว แล้วก็การเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก
ๆ โดยเฉพาะการเป็นตัวแทนคนไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกได้ขนาดนี้ มันน่าทึ่งมากครับ
ใช่ค่ะ ก็น่าคิดนะคะว่าการที่ลิซ่าเลือกทางของตัวเอง สร้างบริษัท ร่วมงานกับค่ายระดับโลก แต่ยังคงตัวตนรากฐานวัฒนธรรมไว้อย่างดีเนี่ย มันอาจจะกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตของศิลปินทั่วโลกหรือเปล่า
อืม ว่าอาจจะไม่ต้องเดินตามรอยเดิมๆเสมอไป มีอิสระในการสร้างเส้นทางความสำเร็จในแบบของตัวเองมากขึ้น
ก็น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับเส้นทางของลิซ่า